การทำงานเขาจะมีอย่างนี้ครับ เริ่มต้นเราเสียบปลั๊กจ่ายไฟเข้าไป สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ลายวิ่งผ่าน thermostat ผ่านขามาที่ขาสามผ่านขาสี่ ผ่าน overload อยู่ที่ตำแหน่ง C N ผ่านมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เข้า R R เข้า R ไฟเข้า N ผ่าน พี ดี ซี เข้าสตาร์ท เกิดการ ทำงานของคอมเพรสเซอร์นะ เริ่มแรกก็คือไฟเข้า C ไฟเข้า R เกิดการล็อกโรเตอร์กระแสสูง ไฟก็จะผ่านจากตำแหน่ง N เนี่ยผ่าน N เนี่ยจะผ่านเข้า พี ดี ซี ผ่านเข้า S กระตุ้นให้เกิดการทำงาน เกิดการล็อกโรเตอร์เริ่มแรก แล้วก็กระตุ้นให้ คอมทำงานได้ ก็จะเป็น full load คอมก็สตาร์ทตัวออก เดียวกัน มอเตอร์ก็ทำงาน มอเตอร์พัดลมทำงานพร้อมกับคอม ช่วงแรกสิ่งที่ทำงานก็คือมีคอมเพรสเซอร์ มีมอเตอร์พัดลม timer ยังไม่ทำงานครับช่วงแรก รอจนกว่าคอมเพรสเซอร์กับมอเตอร์พัดลมทำงานแล้วเกิดความเย็นใน evap ส่งผลให้อุณหภูมิใน evap มันลดลง ใบเมนทอลที่อยู่ใน evap ก็โดน ความเย็นได้รับอุณหภูมิอ่าอุณหภูมิประมาณลบห้าลบเจ็ดประมาณนั้น ใบเมนทอลเริ่มจะต่อ อืมก็จะไม่ใช่เริ่มต่อก็คือต่ออืม จากเป็น เอ็น โอ ก็กลายเป็น เอ็น ซี อ่าใบเมนทอล ประมาณสักสิบห้านาทีมั้งอืมมันถึงอุณหภูมิประมาณลบห้าลบเจ็ด ใบเมนทอลเริ่มต่อก็จะต่อ พอต่อปุ๊บ ส่งผลให้ timer ทำงาน ครั้งแรกที่เราเสียบปลั๊กครั้งแรกเนี่ย timer จะยังไม่ทำงาน timer จะนิ่งอยู่ เพราะยังไม่ครบวงจร ไม่ครบวงจรยังไงอ่ะจะดูก่อนนะ ตอนที่ว่าเสียบปลั๊กครั้งแรก ไม่ครบวงจรยังไง timer ไม่ครบวงจรยังไงอ่าลายวิ่งมาผ่าน thermostat เข้าขาสามผ่านขาสี่อ่าขาสี่ก็คือด้านนี้ เข้าข้างหนึ่งของขดลวด อ่าแล้ว neutral ล่ะ มายังไง N ผ่านไปไม่ได้ เพราะว่าใบเมนทอลยังไม่ต่อ เพราะว่า ตำแหน่งขาหนึ่งจะต้องผ่านใบเมนทอลก่อนให้ใบเมนทอลมันต่อก่อนมันถึงจะครบวงจร timer ถึงจะเริ่มทำงาน แต่ครั้งแรกเราเสียบปลั๊กเนี่ยตู้ยังไม่เย็นใบเมนทอลไม่ต่อ ส่งผลให้ timer มันก็หยุดนิ่งอยู่ พอไฟที่จะไปหาขาหนึ่งก็คือต้องผ่านใบเมนทอลก่อน นะครับ มันก็เลยยังไม่ทำงาน เสียบปลั๊กครั้งแรกเนี่ยจะทำงานเฉพาะ คอมกับมอเตอร์พัดลม ทำงานได้สักระยะ น้ำยาอะไรปกติ ความเย็นได้ อุณหภูมิได้ลบห้าลบเจ็ด <coughs> ที่ evap ใบ Benton ก็เริ่มต่อ พอเริ่มต่อปุ๊บ timer ครบวงจรครับอ่ะว่าครบวงจรยังไงอ่ะ L ผ่าน thermostat เข้าขาสามผ่านขาสี่นะ N ผ่านใบ Benton ขึ้นไปเข้าขาหนึ่งครบวงจร timer เริ่มทำงาน ทำงานไปเรื่อยๆประมาณแปดชั่วโมงโดยประมาณแปดชั่วโมง timer ก็เปลี่ยนขา จากตำแหน่งสามไปหาสี่ไปหาสามมาหาสอง สิ่งที่หยุดก็คือคอมหยุดมอเตอร์พัดลมหยุดเพราะว่า ลายมันไม่ต่อเข้าสี่ละลายมาต่อเข้าขาสองละ ส่งผลให้คอมหยุดมอเตอร์พัดลมหยุด ไฟลายผ่านสามผ่านสองผ่าน thermofuse N ผ่านไปเป็นท่อนครบวงจรฮีเตอร์ทำงาน ช่วงฮีเตอร์ทำงาน timer หยุด หยุดยังไงเพราะว่า ไฟมันไม่ครบวงจร อ่ะคุณดู ลายมันมาหาสามแล้วมันไปหาสอง มันไม่ครบวงจรลายไม่หาที่ตำแหน่งขาสี่ละ อืม neutral ไปถึงแต่ลายไม่มีมันก็ไม่ครบวงจร timer ก็ต้องหยุด ในขณะที่ฮีเตอร์ทำงานเกิดความร้อน ละลายน้ำแข็ง ละลายไปสักพักน้ำแข็งละลายหมดอ่าใบ Benton รู้สึกว่าร้อนเกินละ ละลายหมดละ อุณหภูมิมันสูงขึ้น ใบ Benton ตัด พอ Benton ตัดปุ๊บ ฮีเตอร์ ยกเลิกการทำงาน ความร้อนไม่มีแล้วเพราะฮีเตอร์ ไฟไม่ครบวงจรแล้วเพราะว่าใบ Benton มันตัด สิ่งที่จะทำงานต่อก็คือ timer ครับ แต่ยังอยู่ช่วงละลายน้ำแข็งอยู่เพียงแต่ว่าฮีเตอร์ไม่ทำงานแต่ timer เขาก็จะทำงาน คอมก็ยังไม่ทำงานมอเตอร์พัดลมก็ยังไม่ทำงานเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันยังอยู่ในช่วงสามกับสองต่อกันอยู่เพียงแต่ว่ายกเลิกการทำงานเพราะใบ Benton มันตัด ไฟก็เลยไม่ครบวงจรมาหาที่ฮีเตอร์ แต่สิ่งที่ทำงานก็คือ timer ทำงานยังไงอ่ะเราก็มาดู อ้าวลาย วิ่งผ่านสามผ่านสองผ่าน thermofuse ผ่านฮีเตอร์ เข้าขาหนึ่ง neutral อ่ะมาจากไหน neutral neutral วิ่งผ่าน เข้า ตำแหน่ง R ของขดลวดคอมเพรสเซอร์วิ่งผ่าน overload มาเข้าขาสี่ครบวงจร timer ทำงาน ทำงานไปเรื่อยประมาณสักยี่สิบนาทีสามสิบนาที Timer ก็จะเปลี่ยนตำแหน่งจากสามไปหาสี่ปุ๊บ พอสี่ทำงานปุ๊บ พอสามไปหาสี่ปุ๊บอ่ะคอมทำงานมอเตอร์พัดลมทำงาน timer หยุด หยุดเพราะอะไรอ่ะเพราะว่า ลายมาหา thermostat มาหาขาสามเข้าขาสี่ครบวงจร ตรงนี้อ่าลายมาจ่อที่ตรงขาสี่ ข้างหนึ่งของไทม์ขดลวดของ timer อ้าว neutral ล่ะผ่าน bimetal ผ่านไม่ได้เพราะ bimetal มันตัดอยู่ไม่ต่อ neutral ก็เลยไม่ครบวงจรที่ขาหนึ่ง คอมก็ทำงาน มอเตอร์พัดลมทำงาน ทำงานไปสักพักหนึ่งอุณหภูมิลดลง bimetal รับรู้ได้ว่าอุณหภูมิมันลดลงประมาณลบห้าลบเจ็ด bimetal เริ่มต่อ พอเริ่มต่อปุ๊บ ตำแหน่งขาสี่มันจ่ออยู่ละรออยู่ละขาหนึ่ง มายังไง N ก็ครบวงจรเพราะ bimetal มันต่อวิ่งไปผ่านเข้าขาหนึ่งครบวงจร timer เริ่มทำงานใหม่อีกครั้ง ก็ทำงานไปประมาณสักแปดชั่วโมง โดยประมาณ อ่า แปดชั่วโมง timer ก็เปลี่ยนตำแหน่งจากสามมาหาสอง ตอนแรกไปสามไปหาสี่อ่ะสามมาหาสอง สิ่งที่หยุดทำงานก็คือคอมเพรสเซอร์มอเตอร์พัดลม สิ่งที่ทำงานคือ อ่ะเอาใหม่สิ่งที่หยุดการทำงานคือคอมเพรสเซอร์มอเตอร์พัดลมแล้วก็ timer นะ แต่สิ่งที่ทำงานคือ ฮีเตอร์ อ่ะมีคำถามว่าถ้า คอมหยุดมอเตอร์พัดลมหยุด timer หยุดมันหยุดเพราะอะไรหยุดเพราะว่ามันไม่ครบวงจร อ่ะถ้าเรามาดูว่ามันไม่ครบวงจรยังไงเอาลายมาหา thermostat เข้าขาสามเข้าขาสอง ลาย มันไม่ได้วิ่งเข้าไปหาขาสี่ ตรงนี้ก็เลยไม่ครบวงจรส่วน neutral มันวิ่งผ่านอ่ะครบวงจรที่หนึ่งแต่มันยังไม่มีลาย มีแต่ neutral มันก็เลยไปครบวงจรมันก็ไม่ทำงาน อ่ะพอสามมาหาสองปุ๊บ timer หยุดมอเตอร์พัดลมหยุดคอมหยุด สิ่งที่ทำงานก็คือฮีเตอร์ ฮีเตอร์ก็ทำความร้อนละลายน้ำแข็งไปเรื่อยๆเรื่อยๆ พอน้ำแข็งหมดรู้สึกว่าอุณหภูมิสูงขึ้น bimetal รับรู้ว่าอุณหภูมิมันสูงขึ้นมันก็ตัด อืมพอตัดปุ๊บ ฮีเตอร์หยุดการทำงาน timer เริ่มทำงานแต่ยังอยู่ในช่วงละลายน้ำแข็งคือสามกับสองต่อกันอยู่ ทำงานยังไงล่ะอ่ะเราก็มาดูวงจร ลายวิ่งผ่าน thermostat เข้าขาสาม เข้าขาสองผ่าน thermofuse ผ่านฮีเตอร์ เข้าขาหนึ่งอ่าลายอยู่ที่ขาหนึ่ง neutral มาจากไหน neutral วิ่งผ่านมา เข้าตำแหน่ง R ของขดลวดคอมเพรสเซอร์ ผ่านไปผ่านขดลวดเข้ามาหา overload เข้าขาสี่ ครบวงจร neutral ตรงนี้ L ตรงนี้ timer ก็เริ่มทำงานไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ยังอยู่ในช่วงละลายน้ำแข็งอยู่ เพียงแต่ว่าฮีตเตอร์ไม่ทำงานแล้วเพราะว่า bimetal มันตัด ก็จะหมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆสักพักหนึ่งประมาณสิบนาทียี่สิบนาที timer ก็จะเปลี่ยนตำแหน่งสามไปหาสี่ คอมเริ่มทำงานมอเตอร์เริ่มทำงาน bimetal ก็ยังไม่ต่อเพราะว่าเริ่มทำงานพอเริ่มทำงานได้สักพักหนึ่งช่วงนี้ timer ก็จะหยุดด้วยนะ อ่าช่วงที่ว่าคอมทำงานมอเตอร์พัดลมทำงาน timer ก็จะหยุดด้วย ทำงานไปสักพักอุณหภูมิลดลง bimetal ต่อปั๊บ timer เริ่มทำงาน อ่าทำงานได้ยังไงก็ N ผ่าน bimetal เข้าขาหนึ่ง L ผ่าน thermostat เข้าขาสามผ่านขาสี่ครบวงจร timer ครบวงจร timer ก็เริ่มทำงานเป็นอย่างนี้เป็นวัฏจักร อ่ะมีนิดหน่อย ทำไม ขดลวด L วิ่งผ่านขา สองผ่าน thermofuse ผ่านฮีเตอร์แล้วก็มาเข้าขาหนึ่ง แล้วทำไม ฮีเตอร์ไม่ร้อนก็เพราะว่า ฮีเตอร์เขามีค่าความต้านทานประมาณ สามร้อยกว่าโอห์มอ่ะสามร้อยสามสิบ โอห์ม ขดลวด ของ timer เนี่ยมีค่าความต้านทานประมาณ ยี่สิบห้า เค โอห์ม ยี่สิบเจ็ด เค โอห์ม นะ ขดลวดของ timer เนี่ย ยี่สิบเจ็ด เค โอห์มอ่ะ ถ้าเราจ่ายไฟเข้าไปสองร้อยยี่สิบโวลต์ เอ ซี สิ่งที่ทำงานก็คือ ขดลวดของ timer ทำงานไฟสองร้อยยี่สิบจะมาตกค่อม ฮีตเตอร์เนี่ยค่าความต้านทานมันน้อยไฟเขาจะวิ่งผ่านมาเลยเหมือนสายไฟเส้นหนึ่ง ไฟจะมาตกค่อมที่ตรงเนี้ยที่ขดลวดของ timer เนี่ย สองร้อยยี่สิบ หรือสองร้อยสิบเก้า สองร้อยสิบแปดประมาณนั้น ส่งผลให้ timer ทำงาน แต่ฮีตเตอร์ไม่ร้อนฮีตเตอร์นี่ก็เปรียบเสมือนสายไฟเลย คือไฟเขาจะข้ามมาเลยเหมือนสายไฟเส้นหนึ่ง นี่คือคุณสมบัติของวิชาไฟฟ้าของไฟฟ้าของขดลวดนะ ผมก็เรียนมาแค่นี้แหละก็ลึกมากก็ไม่ได้ก็รู้แต่ว่าถ้ามันมาต่ออนุกรมกัน ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ เอ ซี เนี่ยมันจะต้องมาตกค่อมที่ ขดลวดของฮีตเตอร์ที่มีค่าความต้านทานสูง มากกว่า ค่าความต้านทานของฮีตเตอร์ ค่าความต้านทานของฮีตเตอร์ประมาณสามร้อยสามสิบโอห์ม ค่าความต้านทานของ ขดลวดของ timer ก็นู่น ยี่สิบห้า เค ยี่สิบเอ็ด เค ยี่สิบเจ็ด เค นู่นแล้วแต่รุ่นมัน ส่งผลให้ไฟมันมาตกค่อมอยู่ที่ timer คุณจะสังเกตว่า ช่วงที่ละลายน้ำแข็งแล้วก็ใบไม้ท่อนมันตัดเนี่ยเนี่ยสามมาหาสองเนี่ย ลายเขาจะวิ่งผ่าน thermostat เข้าขาสามผ่านขาสองผ่าน thermofuse อ่าแล้วก็วิ่งผ่าน ฮีเตอร์เข้าขาหนึ่งลายอ่าลายมันอยู่ตรงนี้เลย ส่วน neutral มาจากไหนก็มาจากเนี่ย neutral ฝั่งปลั๊กเนี่ยเข้ามาผ่าน ตำแหน่งเข้า R ของขดลวดเนี่ยขดลวดตัวนี้ก็มีค่าเป็นโอห์มเหมือนกันขดลวดของทำของของคอมเนี่ย ไฟก็วิ่งผ่านผ่าน overload มาอยู่ที่ตรงนี้ขาสี่ก็ครบวงจร timer ก็คือแต่แต่พูดง่ายๆความต้านทานของฮีเตอร์มันน้อยความต้านทานของขดลวดตรงขด R เนี่ยขด R เนี่ยมันก็น้อยไฟก็วิ่งผ่าน neutral วิ่งผ่าน มาจ่ออยู่ที่นี่ครบวงจรที่สองร้อยยี่สิบโวลต์ตรงนี้ ที่ขาหนึ่งกับขาสี่ นะ มีเข้ามาดูเยอะไหม
สามสิบห้า
สามสิบห้าคน เนี่ยเป็นเทคนิค ทีนี้ วิธีเช็ค ระบบ No Frost ที่เป็น หนึ่ง ซี เนี่ย โดยที่ว่าเรายังไม่ต้องไปรื้อด้านในว่าระบบละลายน้ำแข็งมันเป็นยังไงแบบไหนเนี่ย เราจะมีวิธีเช็คยังไง ว่า ฟิว thermofuse ไม่ขาดฮีเตอร์ไม่ขาดโดยที่ว่าเรายังยังไม่ต้องไปรื้อไปวัดด้านใน ไม่ต้องไปเปิดช่องบนแล้วก็เปิดตรงคอยเย็นมาดูวัดดูฮีเตอร์วัดดู thermofuse เรามีเทคนิคยังไง อ่ะใครตอบแล้วผมได้ลองต้องตอบแล้วคนดิ